ครับตอนนี้ก็เป็นรายการหกขันรวมดอกนะครับ
ออกครับบนแล้วครับ
ยกสุดท้ายแล้ว
บนครับ
มันบ่นว่าไงอ่ะ
บนไม่ร้อง
ร้อนครับร้อน
หนึ่งในนั้นก็คือน้ำชาครับ ยกสุดท้าย
ตามมา
ต่อไปเป็นน้ำชาครับ
ตามมา
ได้มาแล้ว13 ดอก
สองมา
สองมาแล้ว
สามสี่มาลูก
สามสี่มาเร็วสามสี่มาเร็วน้ำชาเร็วน้ำชา
มาน้ำชามาสามสี่
ทีมงานของเชียงยืนครับ
สามสี่มา
เร็วๆลีลาเยอะเร็ว
สี่สี่
เร็ว
น้ำตาเร็ว
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกี่ดอก จบไปแล้วครับ น้ำชาเบอร์ 4
15 ดอก15 ดอกติดไหมฝั่งนู้นติดไม่ฝั่งนู้นมันมี
จบไปแล้ว15 ดอก ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า แต่ว่าฝั่งนู้นเขาของร้องดี
ตัวฝั่งนู้นน่ะแล้วฝั่งนี้มันดอกสูสีกันอยู่
ทีมงานเชียงยืน
ตัวท้ายอ่ะเออสองตัวฝั่งนู้นน่ะติดอยู่แล้วสองตัว
ตัวแรกนี่กี่ดอก มันก็ยืนกันละสาม
ทีมงานเชียงยืน ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด15 ดอก